ค่ะสวัสดีแฟนเพจ ดับเบิลยู พี เอส Channel WPS The Money Coach นะคะ วันนี้เจอกันในช่วง Happy Money ฝนกับพี่อวนนะคะอ่าขออนุญาตสวัสดีพี่อวนนะคะ สวัสดีพี่อวนค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฝนแล้วก็สวัสดีแฟนเพจทุกท่านค่ะ
ค่ะคิดถึงแฟนเพจถึงพี่อวนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกัน
ค่ะ
topic พิเศษค่ะ เรื่อง
เรื่องอะไรดี
how to ออม
อ้าวอ๋อโอเค how to ออมค่ะ
how to ออม
เหมือน how to ทิ้งเลยอะน้องฝน
เหมือนหนังเรื่องนึงอ่ะ ใช่ค่ะ to ออมก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จากที่ผ่านมาค่ะพี่อวนพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่พฤติกรรมการออมเงินรุ่นใหม่ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมันก็ยังจะมีก็ยังมีคนที่ยัง
อืม อือหือ
conservative หรือคนที่ยังเชื่อว่าการออมเงินเอาไว้ฝากไว้ที่ประจำอะค่ะ
อืม อืม อืม
หมายถึงว่ายังยังรักษาเงินเก็บเงินไว้ที่ยังมั่นใจว่าถ้าเราฝากเงินไว้ที่ธนาคารธนาคารฝากออมทรัพย์อะ
อือหือ อือหือ
จะทำให้เราไปสู่เป้าหมายเร็วขึ้น
อือหือ
แต่ทีเนี้ย
อือหือ
มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะยุคสมัยเนี้ยว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบมันเปลี่ยนไปมันไม่เหมือนเดิมก็คือคนรุ่นใหม่เนี่ยจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สัดส่วนการเงินออมอ่ะจะลดลง
ค่ะอ่าฮะ
แล้วก็ ใช้ก่อนแล้วค่อยเก็บในเศรษฐกิจเริ่มกลับมาอีกแล้วคือหรือไม่ได้เริ่มกลับมาคือน่าจะเป็น
อืมอือหือ อือหือ
แล้วเชื่อว่า
อือหือ
ให้ไปก่อนที่เหลือค่อยเก็บค่ะพี่อ้วน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เออ
ก็จะมาคุยหลักๆพี่อ้วนว่า how to ออมอยากให้พี่อ้วนแชร์เทคนิคเคล็ดลับแล้วก็ข้อคิดค่ะพี่อ้วน
อืม อืม อือฮึแล้วก่อนจะไปถึง how to ออมพี่วน่ะต้องถามน้องฝนก่อนว่าน้องฝนคิดว่าการออมเนี่ยจำเป็นกับเราไหม
ค่ะ ส่วนตัวหนูจำเป็นค่ะเพราะเราถูกปลูกฝังตั้งแต่เราเรียนแล้วว่าอย่างที่โรงเรียนก็จะมีธนาคารธนาคารออมทรัพย์
อืม อือฮึ
หรือพ่อแม่ให้เงินพ่อแม่ก็จะบอกว่าใช้แล้วเหลือก็มาหยอดกระปุกคือมันถูกปลูกฝังตั้งแต่เราใช้ชีวิตเลยพี่อ้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลย
อือฮึ อืม อืมอืม ค่ะค่ะใช่ไหมคะการออมอ่ะน้องฝนบอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าถูกปลูกฝังมาอยู่แล้วนะคะยกตัวอย่างให้เห็นนะคะจริงๆแล้วการออมเนี่ยก็คือการที่เราเก็บเก็บเงินไว้ใช่ไหมทำงานหาเงินมาได้ส่วนหนึ่งใช้ส่วนหนึ่งเก็บนะคะเราเรียกว่าการออมเงินนี่การออมเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้นั้นเนี่ยก็ต้องมีเป้าหมายของการออมอย่างตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่สอนเราอย่างที่น้องฝนบอกกลับมาจากโรงเรียนมีเงินเหลือใส่กระปุกไว้นะนั่นก็ถือเป็นการออมอย่างหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแล้วเราสุดพอเราออมเสร็จเมื่อกระปุกเต็มว่าเราจะจัดการยังไงกับมันอันนั้นก็สำคัญไม่แพ้กันเลยเนาะกับวิธีการจัดการเงินออมใช่ป่ะน้องฝนบอกว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ยังเก็บเงินไว้ในฝากประจำต้องบอกว่าตรงกับที่พี่อวนอ่านมาเลยค่ะซึ่งอ่านมาแล้วนะคะก็ตกใจมากเลยค่ะก็คือเพื่อได้ได้มีโอกาสไปอ่านผลการศึกษาและวิจัยนะคะในหัวข้อ
ค่ะ
Employee Perspective สี่ จุดศูนย์ นะคะ ซึ่งกลุ่ม เอ่อ ซึ่งในการทำสำรวจครั้งนี้นะคะ จัดโดย Manpower Group ประเทศไทยนะคะ ได้สำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ถือว่าเป็นคน สี่จุดศูนย์ จริงๆอะนะคะ ก็พบว่า เฮ้ย พฤติกรรมการใช้เงินออม เอ้ย การใช้เงินและการออมเงินของคนกลุ่มนี้ค่ะ พบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเก็บไว้ในที่ฝากประจำนะคะ
อืม
เพื่อนอ่านแล้วก็ตกใจนะ เพราะส่วนตัวเนี่ยเพื่อนมองว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ให้ความสนใจในเรื่องของการลงทุนมากขึ้น ก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เอ้ย เงินออมที่เขามีเขาน่าจะเอาไปลงทุนใน หรือเอาไปเก็บไว้ในที่ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าฝากประจำหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดเองเนาะ แต่ว่าจากผลสำรวจนี้มันทำให้เราเห็นแล้วล่ะค่ะว่า เฮ้ย จริงๆคนรุ่นใหม่เองเนี่ยก็ยังมีพฤติกรรมการออมเงิน แล้วก็เก็บเงินไว้ในที่แบบเดิมๆทีนี้วันนี้ที่เราจะมาพูดกันในหัวข้อของ how to ออมนะคะ ก็คือแรกสุดเลยเราต้องคิดก่อนนะน้องฝนเนาะว่าเราต้องมี mindset ของการออมเงินนะคะ mindset ที่ถูกต้องนะน้องฝนของการออมเงินเนี่ย เมื่อกี้น้องฝนบอกว่าพฤติกรรมคนส่วนใหญ่ก็คือจะ ใช้ก่อนแล้วค่อยเก็บ
ไปก่อนแล้วค่อยเก็บ
อืม เหลือเท่า
เหลือเก็บ
ค่อยเก็บใช่ไหมคะ ถามว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เคยเหลือเลยอะ แล้วมันจะได้เก็บไหม เออใช่ไหม
ประโยคฮิตเงินยังไม่เหลือเก็บเลยไอ้เงินยังไม่พอใช้เลยเอา
อ่า อ่าฮะ อือฮึอือฮึ
เก็บอืม
ค่ะ ทีนี้เนี่ยต้อง ต้องขออนุญาตยกคำพูดหนึ่งนะคะ เป็นคำพูดที่แขกรับเชิญเคยพูดกับ กับพี่วนไว้นะคะ ในเนี่ย Happy Money เนี่ยแล้วนะคะ ก็คือคุณอาร์คนะคะ
ค่ะ
ซี อี โอ ของ Black Swan ก็เคยพูดบอกว่าร่างกายคนเราเนี่ยนะคะ หาเงินได้ไม่ได้ทุกวันนะ นั่นแปลว่าช่วงระยะเวลาที่เราจะหาเงินได้นั้นมีจำกัด แต่ร่างกายเราต้องใช้เงินแบบว่าตลอดเวลา ร่างกายเราหาเงินได้ในเวลาที่จำกัด แต่ร่างกายเราใช้เงินได้ตลอดเวลาไม่จำกัด
ไม่จำกัด
เออ นั่นแปลว่าในวันที่เราทำงานไม่ได้เนี่ย คุณจะต้องเอามาใช้ก็คือสมบัติเก่าเนี่ยแหละค่ะ ก็คือจะเอาเงินออมของคุณมาใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ mindset ทางการออมที่ถูกต้องก็คือต้องเริ่มจากการที่ต้องเก็บก่อนใช้ อ่า โอเคนะคะ ทีนี้น้องฝนบอกว่า how to ออม
รู้สึกเป็นนิสัยเลย
ข้อที่หนึ่งคือ คือหนึ่งคุณต้องมี mindset ทางการออมที่ถูกต้องก่อนนะคะ ข้อที่สองก็คือเรื่องของการจัดการรายรับรายจ่าย ใช่ป่ะ รายรับคุณเข้ามาปุ๊บเนี่ย อย่างที่เราคุยกันนะน้องฝน คลิปก่อนๆ การที่คุณมีรายรับเยอะไม่ได้แปลว่าคุณร่ำรวยนะคะ การมีรายรับเยอะเนี่ย นะคะ ก็แปลว่าคุณมีรายได้ที่ดี
รายจ่ายก็ตามมาเยอะเหมือนกัน
ใช่ เออ ความมั่งคั่งของคุณต้องเกิดจากการที่เอารายรับเนี่ยมาลบกับรายจ่าย แล้วก็เหลือเท่าไหร่เป็น net worth อันนั้นแหละ แต่ของจะวัดกันตรงนั้นใช่ป่ะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายจ่ายเพื่อการออมเป็นรายจ่ายที่สำคัญใช่ป่ะ ก็คือการจัดการรายจ่ายของคุณเนี่ยข้อที่สองเนาะ ก็คุณต้องจัดการรายจ่ายที่เพื่อการออมที่ถูกต้อง แล้ววันนี้ล่ะค่ะที่เราจะมาคุยกันเนาะว่า how to ออมใช่ป่ะน้องฝน
ใช่
เอ่อ เรื่องของรายจ่ายของการออมเนี่ย เราควรจะเก็บเท่าไหร่ดีน้องฝน
เอาง่ายๆเลยสิบเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยถ้าสวยก็สิบห้าถึงยี่สิบหนูว่านะ
เออ อ่าฮะอือฮึตามหลักการทางการเงินเขาจะบอกว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายรับที่คุณมีใช่ปะคะแต่ในชีวิตจริงนะคะในชีวิตจริงเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็แล้วแต่ด้วยเพราะแต่ละคนมีภาระหน้าที่ไม่เหมือนกันใช่ปะเออนั่นก็คือเราก็เริ่มแบ่งมาออมแต่คุณจะต้องอย่าลืมนะต้องเก็บก่อนใช้นะพอเก็บเสร็จเรียบร้อยอ่ะสมมติอยู่ที่
อืม ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บเอาไปเก็บที่ไหนดี เออตรงนี้สำคัญถ้าเก็บในฝากประจำถามน้องฝนว่าตอนเนี้ยฝากประจำเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะน้องฝนดอกเบี้ย
ถึงจุดสองห้าแต่ว่าดูนานแล้วตอนนี้ไม่น่าถึงแล้วค่ะ
ใช่ไหมเออต้องบอกว่า
อืมไม่น่าถึงแล้วค่ะ
จริงๆเนี่ยนะคะมันมีมันมีแบบว่าเรื่องของการได้ผลตอบแทนเนี่ยก็สำคัญมากการที่จะออมเงินให้ถึงเป้าหมายอ่ะนะคะมันก็ต้องสำคัญด้วยคือจะต้องมีทั้งเงินทั้งวินัยแล้วก็ทั้งผลตอบแทนนะคะที่พี่อ้วนเคยพูดไปแล้วใช่ปะอ่ะข้อที่
ใช่ ค่ะ
how to ออมข้อที่สามนะคะก็คือ คุณจะต้องหาผลตอบแทนให้เงินออมของคุณได้ เออซึ่งเงินออมเนี้ยนะคะมันก็จะต้องดูด้วยว่า เป้าหมายของคุณคืออะไรนั่นก็คือข้อที่สี่คุณต้องมีเป้าหมายของการออมใช่ไหมน้องฝนอืมเป้าหมายทางการออมด้วยค่ะเป้าหมายทางการออมเราก็จะแบ่งออกเป็นเป้าหมายระยะสั้นกลางยาวอะไรก็ว่ากันไปเราคุยกันไปหลายครั้งแล้วนะคะในเรื่องนี้เนอะเออฮะ
ค่ะ
นั่นแหละค่ะในเรื่องแล้วก็เรื่องของน้องฝนมีและตัวอย่างของน้องฝนล่ะน้องฝนมีการออมยังไงบ้าง
เอ่อ keyword เลยคือหนูอะอยากเกษียณเร็วเพราะว่างานหนูเป็นงานที่มันใช้ร่างกายใช้สุขภาพ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็ดูแล้วว่าเอ้ยทำไปอ่ะคงทำได้ไม่นานหรอก
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยมาดูอยากเกษียณเร็วหนูต้องทำอะไรบ้างหนูอยากจะ
อือฮึ อืม
ด้วยที่รายได้มันได้เยอะเราก็อยากจะให้เงินมันทำงานแทนเราบ้างคือเราอะทำงานเพื่อหาเงิน
อืม อืม
mindset หนูตอนนั้นคืออยากให้เงินทำงานเพื่อเราบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็มาดูว่าจะออมยังไงให้ถึง
อะฮะ
ต้อง
อือฮึ
ก็อย่างที่พี่อวนบอกไปว่าถ้าเราออมโดยเอาไว้ที่เงินฝากประจำไม่ถึงเป้าหมายแน่ๆก็มาสนใจตอนนั้นมาสนใจในเรื่องของกองทุนดัชนีพวกกองทุนดัชนีค่ะก็ดูผลตอบแทนย้อนหลังตอนนั้นเริ่มอ่านก่อนต้องอ่าน
อืม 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 อือฮึ อืม
ต้องอ่านว่าเราชอบแบบไหนเรามีความเสี่ยงเท่าไหร่คือก็สนใจหุ้นแหละแต่ว่าเงินเราก็ไม่ได้เยอะเนาะเราซื้อแบบ
อืม อือฮึ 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 อือฮึ
dollar cost average ก็คือเฉลี่ยซื้อแต่ละเดือนคือไม่ได้มีเงินเยอะแบบเงินก้อนอะก็
อืมอืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มาจากศูนย์นะคะ
อือฮึอืม
ทีนี้ก็มาดูว่าอย่างเราอ่ะมาดูเป้าหมายอย่างเราอายุน้อยเราย่อมได้เปรียบที่พี่อวนบอกว่า
อืม อืม
ถ้าเราจะได้เปรียบคือถ้าเราอยากให้บรรลุเป้าหมายเนี่ย ต้องมีเงินต้องมีผลตอบแทนแล้วก็ใช้ระยะเวลา
อืม อืม อืม
เราได้เปรียบคือตัวระยะเวลาหนูก็เอาตัวเนี้ยมาเป็นกลยุทธ์หลักของหนูเลยก็ค่อยๆออมเงินในกองทุน
อืมใช่ ใช่ อืม อือฮึ
ดัชนีเซ็ตห้าสิบก่อน
อือฮึอือฮึ
ทีนี้เราเข้าใจว่ากองทุนทำเงินยังไงเราเริ่มดูเราเริ่มดูออกละว่าอ๋อ ขึ้นขึ้นลงลงมันประมาณนี้ถ้าเรารับได้เราใช้ระยะเวลาเราเข้าใจการลงทุนดี
อืม อือฮึ
ก็เริ่มขยับมาที่หุ้น
อือฮึ
หุ้นอย่างที่หลายๆคนบอกก็ต้องดูผลประกอบการหุ้นบางตัวกิจการกิจการเขาไม่ได้ดูแลแค่กิจการเดียวเราก็ต้อง
อืม อืมอือฮึ อืม
มาฝึกอ่านงบการเงินคือหนูไม่ได้แบบว่าทยอยหนูไม่ได้เป็นสายแบบเทรด
อืม
เทรดแบบว่าเก็งกำไรก็คือสายออมหุ้นออมกองทุน
อะฮะ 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 อะฮะ
เนี่ยแหละค่ะก็เลย
ค่ะ
keyword หลักๆก็คืออยากเกษียณเร็วแล้วก็
อืม
อยากให้ถึงเป้าหมายเร็วๆก็เลยเปลี่ยนวิธีการออมเงินมาไว้ที่กองทุนดัชนี
อืม อืม เพราะว่าที่น้อง
ทีนี้ว่าออมได้เท่าไหร่ก็ค่ะก็อย่างอย่างหนูอยากเกษียณเร็วก็ หักดิบเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โหดๆเลย
โอ้โฮ
ก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็คือทำงานแบบว่าเออทำงานหารุ่งหาค่ำก็คือ อันเนี้ยใช้ได้ผลมากพี่อ้วนเงินที่เราไม่เห็นมันจะเป็นเงินที่เราเก็บได้ตัดบัญชี
อา อะฮะ ก็คือตัดบัญชีออกไปก่อน
โคตร work เลย
ใช่ไหมคะ ไม่ให้ อ่า นี่คือเทคนิคของอันนึงของฝนนะคะ ก็คือ how to ออมของฝนนะคะ เขาบอกว่าหักเงินขึ้นไปก่อนเลย
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องแบบไปเห็นเงินให้มันมาแบบว่า อืม ล่อตาล่อใจเรา เดี๋ยวเราจะหาเรื่องใช้ ก็ตัดขึ้นไปก่อนเลย โดยที่น้องฝนเองเนี่ย ตอนนี้เขาก็จะหักอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายรับที่เขาได้มา
แต่ตอนนี้ลดแล้วนะเพราะรายรายรับน้อยลงหนูก็ปรับมีการปรับพอร์ตปรับอะไรบ้าง
ค่ะ อ่า โอเคค่ะ มาถึงอันนี้น่าสนใจค่ะ ก็คือเดี๋ยวพี่ฝนแชร์ให้ฟังนะคะ สมมุติวันนี้ถ้าเกิดเราเนี่ยอยากจะมีเงินหนึ่งล้าน
ค่ะพี่วัน
ใช่ป่ะ หนึ่งล้านสำหรับใครที่ชมอยู่แล้วก็เป็นคนเพิ่งเริ่มทำงานนะคะ อยากจะเริ่มเก็บเงินดูแล้วก็เฮ้ยออมเงินดีกว่า เริ่มออมนะคะมีเป้าหมาย
อยากมีเงินล้านหนึ่งล้านแรกอ่ะ
ใช่ พี่โอนบอกว่า เฮ้ย ถ้าเกิดสมมุติอะ การออมจะสนุกมากขึ้น แล้วมันมีทิศทางมากขึ้น ก็คือคุณต้องกำหนดเป้าหมายก่อนเนอะว่าคุณจะไปไหน
อืม
สมมุติเรามาเซตกันค่ะท่านผู้ชม เรามาเซตกันที่เราอยากจะมีเงินหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านเซตที่หนึ่งล้าน
โดยที่ อ่าหนึ่งล้านเนี่ย ส่วนเมื่อกี้น้องฝนเขาบอกว่า อ๋อ เขาเก็บไว้ในกองทุน เขาเก็บใน แล้วเขาใช้วิธี ดี ซี เอ นะ ใครที่ฟังแล้วไม่เข้าใจก็จะรู้สึกว่า แล้วมันคืออะไรกองทุนนะคะ เอางี้เรามาคิดกันแบบว่าไม่มีผลตอบแทนเลยแล้วกันนะ อ่ะนะไม่มีผลตอบแทนนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เงินหนึ่งล้านบาท ใครมีเครื่องคิดเลขกดไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวโอนจะขึ้น ขึ้น อ่า สไลด์ให้ทุกคนเห็นตัวอย่างนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากมีเงินหนึ่งล้านบาท คุณเริ่มออมเดือนละ ห้าพัน บาทนะคะ ทั้งหมดจะใช้เวลาทั้งสิ้น สิบหก ปี แปด เดือน แปลว่าถ้าวันนี้คุณ
เดือนละห้าพันใช่ไหมคะ
ใช่เดือนละ ห้าพัน นะคะ เดือนละ ห้าพัน แต่มันไม่มีผลตอบแทนเลยนะ คุณจะใช้เวลาสูงถึง
สิบหก
สิบหก ปี แปด เดือน คำถามคือ ถ้าวันนี้คุณอายุ ยี่สิบห้า กว่าคุณจะมีเงิน หนึ่ง ล้านแรกเนี่ย ใช่ป่ะ คุณอายุเท่าไหร่น้องฝน ยี่สิบห้า บวก สิบหก
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด เออ คุณจะมี โอ้โห สี่สิบเอ็ดนะคุณได้แตะล้านแรกอะ
คอนชีวิตแล้วนะ
เออ นั่นเพราะฉะนั้นเออ
เออคอนชีวิตเพิ่งล้านเดียวด้วยนะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญก็คืออยู่ที่คุณค่ะว่าคุณจะเลือก เลือกเปลี่ยนจำนวนเงินที่ออมแต่ละเดือน หรือ เลือกเปลี่ยนที่วางเงิน
อืม
อืม เพราะ ห้าพัน บาทเนี่ย นั่นคือเก็บในตุ่มที่บ้าน เก็บไว้ในกระปุก
ค่ะ
ไม่มีผลตอบแทนนะคะ คุณต้องใช้เวลาถึง สิบหก ปีถึงจะได้ล้านแรก ใช่ป่ะ แต่ว่า เฮ้ย พี่วนบอกว่าให้เก็บเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ รายรับ นั่นแปลว่าถ้าเก็บเดือนละ ห้าพัน คุณต้องมีรายได้ ห้าหมื่น ใช่ไหมสำหรับคนที่วันนี้อาจจะเริ่มเพิ่งเริ่มต้นทำงานเนี่ย
อืม แต่เด็กจบใหม่ด้วย
อาจจะยังไม่ถึง ห้าหมื่น
ห้าไม่ถึงแน่นอนใช่ไหมพี่อวน
เอออาจจะยังไม่ถึงด้วย เพราะฉะนั้นกว่าจะได้จับล้านแรกของคุณ ถ้าคุณไม่หาผลตอบแทนให้มันเนี่ย คุณใช้เวลาโอ้เยอะมาก ใช่ป่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับใครที่ฟังอยู่ตอนนี้นะคะ สำคัญที่สุดก็คือเริ่มการออมนะคะ พอเริ่มการออมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย คุณก็ต้องมีวินัยทางการออม ให้ระยะเวลาและให้ผลตอบแทนด้วยนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะรู้แล้ว ถ้าเราอยากได้เงินหนึ่งล้านบาทเนี่ย เราต้องทำยังไงนะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เมื่อกี้พี่อ้วนพูดบอกว่า เอ้ย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าฟังแล้วก็พี่อ้วนพูดอย่างเงี้ย ใครล่ะจะอยากเก็บเงินไว้ในตุ่มแบบนั้นไม่มีผลตอบแทน ไม่ไหวนะ รอไม่ไหว คราวนี้ก็เลยขยับค่ะ ขยับมาลองดูบ้างว่าอย่างน้องฝนเนี่ยเขาบอกว่าน้องฝนเก็บไว้ในกองทุนรวม น้องฝนเคยดูไหมว่ามันได้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ ต่อปี
อ่าเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่เจ็ดแปดบางปีก็ไม่ถึงบางปีก็สูงปีก็อันนี้คือดูย้อนหลังนะคะเพราะว่าอาจจะไม่ถึงเจ็ดแปดปีแบบ
อือฮึ
ก็ก็เอาเอเวอเรสเฉลี่ยก็ประมาณอ่าน้อยๆเลยหกเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่อ้วน
อือฮึ หกเปอร์เซ็นต์ ทำได้นะคะ ใครที่ชมอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า โอ้โห ผลตอบแทนแบบนี้มีจริงเหรอ ต้องบอกกันว่ามี มีนะคะ
จริงๆก็คือ
อ่ะมันอยู่ใน
ให้ระยะเวลาทำงาน
ใช่ เพราะฉะนั้นสินค้าทางการเงินเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีแค่ฝากประจำอีกต่อไปแล้วค่ะ มันมีเรื่องของกองทุนด้วย มันมีเรื่องของหุ้นด้วย แล้วก็มีตราสารเงินต่างๆมากมายนะคะ ต้องทำความเข้าใจกับมัน จะช่วยให้คุณถึงเป้าหมายทางการออมได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเพื่อนขอยกตัวอย่าง และสมมุติว่าถ้าเราเก็บเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ขยับมานิดนึงนะคะ หนึ่งหมื่น บาท แต่คราวนี้โจทย์คือเหมือนเดิมแหละ เราอยากจะมีเงินล้านใช่ป่ะ แต่วันนี้ขยับเป็น หนึ่งหมื่น บาท เพื่อจะคิดง่ายๆ ถ้าคุณเก็บที่แบบเดิม ฟังแล้วก็ยังไม่อ่ะ ฉันยังเป็น คอนเซอร์เวทีฟ ฉันจะขอเก็บที่คราวนี้ไม่เก็บในตุ่มแล้วนะ แต่จะเอาไปเก็บไว้ที่เงินฝากนะคะ อาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็นฝากประจำของหลายๆธนาคาร พี่วันคิดเฉลี่ยมาเลยนะคะ ผลตอบแทนคิดอยู่ที่อยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย คุณเก็บเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย คุณต้องใช้เวลาประมาณ แปด ปี กว่าจะมีเงิน หนึ่งล้านบาท นะคะ ไหวไหม เราไหวไหมน้องฝน
แต่หนึ่งบาทก็ถ้าจบใหม่ๆอะทำงานกลางๆเหมือนหนูเดือนสองสามหมื่นนี้ก็ยังแบบเหนื่อยเดือนละหมื่น
อ่า อ่ะ สู้กัดฟัน อ่ะ เมื่อกี้บอกว่าห้าพัน
โอ้โห
มันน้อยไปใช่ป่ะ อ่ะ โอ้โห กว่าจะ
หมื่นหนึ่งจะได้เร็ว
คราวนี้เอาขอหมื่นหนึ่ง เออ ขอหมื่นหนึ่งจะได้เร็วขึ้น แล้วก็อุตส่าห์เปลี่ยนผลตอบแทนแล้วนะ เปลี่ยนไปอยู่ที่ได้ผลตอบแทนแบบเยอะขึ้น
ๆก็ยังนานอยู่นะ
อ่ะ หนึ่งจุดเจ็ด อย่างเงี้ย อ่ะ หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่งคือเฉลี่ยของทุกๆแบงก์รวมกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด ปีกว่าคุณจะมีเงินล้าน รอไหวเปล่า
อืม
อันนี้ต้องคำถามแล้วรอไหวไหมอ่ะเสร็จปุ๊บ
รออาจจะรอไหวแต่เหนื่อยตรงหมื่นนึง
เอ่อเหนื่อยตรงหมื่นหนึ่ง <laughs> ใช่ป่ะอ่ะแต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนผลตอบแทนหาให้มันได้ผลตอบแทนมากขึ้นอย่างที่น้องฝนบอกนะคะก็คือเก็บไว้ในกองทุนรวมซึ่งน้องฝนบอกว่าผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณที่หกก็ก็มีนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งผลตอบแทนที่จะได้ผลเอ่อกองทุนที่จะได้ผลตอบแทนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนใหญ่มักจะเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงปานกลางนะคะปานกลางไม่สูงมากนะคะตรงนี้ก็ถือว่าสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ทางการออมและการซื้อกองทุนเนี่ยก็ลองเลือกดูได้จะรู้ได้ยังไงก็ถึงแม้ว่าเขาจะพูดว่าผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถที่จะแบบว่า forecast ผลตอบแทนในอนาคตได้แต่ถามเราหน่อยวันนี้ถ้าเราจะซื้อกองทุนสักอันนึงอ่ะเราจะดูอะไรล่ะเราก็ต้องดู past performance เขานั่นแหละค่ะคุณก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่มันก็สามารถทำได้จริงๆในผลตอบแทนแบบนี้นั้นแปลว่าถ้าเอาเงินเดือนละ หนึ่งหมื่น จากที่เคยไปวางไว้ในบัญชีฝากประจำได้ผลตอบแทน หนึ่งจุดเจ็ด นั้นลองเอามาวางในกองทุนแบบน้ำฝนนะคะแบบน้ำฝนที่ให้ผลตอบแทนสูงกว่า สูงกว่าหลายเท่าเหมือนกันนะประมาณสามเท่าอย่างเงี้ยสามเท่าของฝากประจำนะคะแล้วก็ให้ระยะเวลาเขาไปนิดนึงนะคะเพราะคุณจะถึงหนึ่งล้านบาทเนี่ยภายในเวลาที่สั้นลง
อืม จะได้เห็นเป้าหมายเร็วขึ้น
อันนี้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวพี่มันจะขึ้นให้ดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวในช่วงของถอดรหัส Happy Money เดี๋ยวจะใส่จะให้ทุกท่านดูด้วยนะคะวันนี้เอาแค่ไอเดียไปก่อนเอาแค่ไอเดียไปก่อนว่าวันนี้ถ้าคุณจะ
อืม
how to ออมให้ success นะคะหนึ่งตั้งเป้าหมายก่อนเมื่อกี้พี่อ้วนตั้งเป้าหมายที่หนึ่งล้านบาทใช่ป่ะเอาตัวเงินมากำหนดต่อไปก็จะได้จัดการวิธีการถูกแล้วว่าเราต้องเก็บเดือนเท่าไหร่แล้วเดือนแค่เอ่อเดือนละเท่านี้เราไหวไหมจะได้เตรียมตัวถูกนะคะงั้น
ค่ะ
how to ออมก็คือหนึ่งเซตเป้าหมายที่ต้องการนะคะสองมีวินัยทางการออมแหละใช่ป่ะสามการจัดการรายรับรายจ่ายนะคะสี่ให้ระยะเวลานะคะห้าให้ผลตอบแทนโอเค ค่ะวันนี้ก็อีกนิดนึงแชร์น้องฝนฟังไอ้วิจัยของของที่เมื่อกี้พี่อ้วนบอกนะคะแชร์ให้ฟังค่ะมันน่าตกใจมากค่ะท่านผู้ชม
ค่ะพี่อ้วน ค่ะ
ก็คือเขาบอกว่าเมื่อเจาะลึกลงไปอะค่ะในรายจ่ายของคนรุ่นใหม่ สี่จุดศูนย์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเอ่อ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะจะหมดไปกับค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย นะคะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะพี่อ้วน
อ่ะก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันก็เป็นปัจจัยสี่ใช่ป่ะเออบางทีแบบ
โอ้ จริงๆใช่เพราะบางคนแบบว่าหาที่อยู่ใกล้เพื่อจะเดินทางสะดวก
เออ เออ อืมอย่างนั้นก็ได้บางคนจริงๆมีบ้านอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไปเช่าคอนโดที่อยู่ใกล้ที่ทำงาน
อืม อืม
อย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่าช่วยจะประหยัดเวลาในเรื่องของการเดินทางแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการเดินทางด้วยอันนั้นก็
อืม
make sense อยู่นะนะคะ
ค่ะ
และแต่อันดับสองค่ะที่ที่คนรุ่นใหม่จะใช้จ่ายตรงนี้มากที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวและความบันเทิง อ่า อยู่ในสัดส่วนพอๆกันเลยนะคะ อยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่า
โอ้ใกล้เคียง
รุ่นใหม่ก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับความบันเทิงส่วนตัว แล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเนาะ
ชีวิตต้องใช้อ่ะเนาะเออ
อ่า นิดนึง นิดนึง มันก็เป็นเรื่องของเนอะแนวคิดในการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็อีกอันนึงน่าสนใจหัวข้อนึงเขาบอกว่า สัดส่วนการออมเงินของคนรุ่นใหม่นะคะ ในวิจัยเนี่ย คนส่วนใหญ่จะไม่กำหนดแน่นอน ก็คือจะเหลือก็เอ่อใช้ก่อนแล้วก็เหลือเท่าไหร่ถึงออม ก็เหมือนที่เราคุยกันตอนต้นเนอะตรงกับที่น้องฝนบอกเลย สิ่งน้องฝนบอกก็อาจจะเป็นพฤติกรรมที่เห็นใช่ไหมคะ กับเพื่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ตรงกับที่วิจัยเขาพูดกันเลยนะคะ และรูปแบบการออมการอ่ามาดูเรื่องของการวางแผนการเงินบ้างเนอะ เอ่อ ดับเบิลยู พี เอส The Money Coach เราก็จะโฟกัสในเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคลค่ะ ก็พบว่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของคนที่ออมเงินเนี่ย เขาจะออมเงิน แล้วก็วางแผนการเงินด้วยตัวเอง อืม ด้วยตัวเอง แล้วก็รองลงมานะคะ ประมาณ มีอยู่ประมาณ แต่เป็นตัวเลขที่สูงกว่าปีที่แล้วนะ ก็คือมีอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่จะใช้การวางแผนการเงินผ่านที่ปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคล แบบพวกเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่โตขึ้น แล้วก็แสดงให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่เองนั้นก็ยัง
ไม่สนใจ
ก็ก็ใส่ใจนะ ใส่ใจในเรื่องของการวางแผนการเงิน แล้วก็อาชีพของนักวางแผนการเงินก็เติบโตขึ้นด้วยนะคะ อือฮะ ก็ เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับใครที่ชมอยู่นะคะ ว่าว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้วางแผนการเงินผ่านนักวางแผนการเงินนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราวางแผนการเงินส่วนบุคคลของเราด้วยตัวเราเองเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าทำได้นะ ไม่ใช่ทำไม่ได้นะคะ การลงทุนที่ดีที่สุดให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดและความเสี่ยงน้อยที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้ให้ตัวเองนั่นเองนะคะ สินค้าเรื่องการเงินอาจจะมีความซับซ้อนแต่ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ปรึกษามืออาชีพนะคะ มีแหล่งให้ความรู้มากมาย รวมถึงเพจเราด้วยนะน้องฝนเนาะ
จริงค่ะพี่อ้วน
ใช่ไหม
หลักๆก็คือหัวใจสำคัญของวันนี้ที่เราได้
อืม
How to ออม ก็คือ
ค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่หลักๆเลยเนาะถ้าเราเริ่มเร็วก็ถึงเป้าหมายเร็วทีนี้เราก็พยายามใช้การลงทุนเนี่ยให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้วก็หาตัวตนที่เราเจอว่าเราถนัดลงทุนแบบไหนไม่ใช่ว่า
ค่ะ ค่ะใช่ อืม อืม
ร่วมสนุกไปวันๆน่ะไม่ใช่ว่าเอาเงินคือเงินเป็นเงินที่เราหาได้ก็อยากจะ
อือฮึ ค่ะค่ะ
ให้ตั้งใจกับเงินที่เราจะไปถึงเป้าหมายเนาะแล้วก็
อืม อืม
ก็มาดูกันว่า
อืม
เวลาที่เหลือเราอ่ะคือเราอยากเกษียณเมื่อไหร่ก็มาตั้งเป้าหมายอย่างที่พี่อ้วนบอกแล้วก็
อืม
เงินทุนที่จะใส่ในแต่ละเดือนอ่ะก็ไม่อยากให้เหนื่อยก็เอาดูที่ตามความเหมาะสมตามเป้าหมายบางคนอยากเห็นเป้าหมายเร็วทำงานประจำ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปหาอีกอาชีพหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าเด็กสมัยนี้ไม่ได้มีแค่อาชีพเดียวบางคนแบบค้าขายออนไลน์หรือทำอะไรเป็นทำกราฟิกอะไรพวกนี้พี่อ้วน ก็ อย่าลืมนะคะว่าศึกษาการเรียนรู้แล้วก็ศึกษาการลงทุนที่ดีนะคะอยากจะฝากไว้แล้วก็อยากจะให้เริ่มก่อนรวยก่อนนะคะก็วันนี้ขอบคุณพี่อวนนะคะที่ให้ความรู้ดีๆค่ะ
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ ยินดีมากๆค่ะ ค่ะ กับคลิป How to ออม นี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆนะคะ ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถอดรหัสให้ดูนะคะว่าผลตอบแทนอะไรเป็นอย่างไรเนาะก็อย่า
แล้วก็ไว้เรา ที่วันนี้เราคุยกัน
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะกด
ค่ะ
subscribe เราด้วยนะคะใน ดับเบิลยู พี เอส Channel แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันค่ะจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆนะคะแล้วก็ กดไลค์เพจไว้ด้วยนะคะ ดับเบิลยู พี เอส The Money Coach วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีแฟนเพจและสวัสดีพี่อวนทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ